อื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมทาง จี ดี ก็ขอบพระคุณระลึกนะครับผมขอบคุณพี่ยอดพี่เสือแล้วกันนะครับที่เอาผมมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่าจริงๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้แสดงภาพยนตร์
ครับ
นะครับผมเป็นเป็นปีนี้เนี่ยได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากแต่ภาพยนตร์นี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันตอนแรกที่ได้ยินมาว่าเอ้ยมี จี ดี เอช ติดต่อเข้ามานะให้ไปเล่นหนังผีตลกซึ่งผมมาเคยพูดกับแฟนคลับไว้นานแล้วมากๆว่าแบบถ้าผมอยากเล่นหนังผมคงอยากเล่นหนังผีที่เป็นหนังผีตลกเพราะเราเป็นคนชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราชอบดู jump scare แต่เราในขณะเดียวกันเราเป็นคนแบบว่าสุขนิยม
ครับ
เลยชอบดูหนังตลกด้วย
อ่าถ้าเราเขาบอกว่าเราเป็น first choice เลยยังไง
ดีใจครับดีใจดีใจมากๆแบบดีใจที่เป็น
ช้อย
first choice แบบผมถามพี่เสือตลอดพี่เสือจริงไหมเนี่ยพี่เสือบอกเขียนบทมาแบบสามปีแล้วแต่พี่เสือผมเพิ่งเข้ามาสองปีเองนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
แต่เราเล่นพี่เสือแกก็แบบดูเราตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเห็นเข้ามาแล้วเห็นความแบบช่วงหลังๆที่แบบว่าหัวเกรียนอะไรด้วยเขาเลยเห็นความแบบอยากจะเอาต้าอู่เนี่ยมาใส่ในน้ำมนต์ซึ่งจริงๆ character มันพัฒนามาตลอด
เออ
ก็ดีใจขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับที่เอาผมมาร่วม
เราคิดว่าตรงไหนที่มันโดนใจพี่เสือ
ผมเหรอ ผมว่าน่าจะเป็น character แบบ ทรงผมหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยที่มันกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางอันที่มันออกไปในโซเชียลมันก็จะเป็นตลกบ้างร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่า
อ่าฮะ
dynamic ของการเอาตัวละครของน้ำมนต์เข้ามาอยู่ในแก๊งเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่พอดีกันมาก
เป็นไงบ้างในการถ่ายทำ
ๆอะไรนะครับ
การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับ
โอฮาครับคือผมต้องบอกว่าผมมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปพร้อมกับซีรีส์ Century of Love
อ่า
ซึ่งอันนั้นเขาคือดราม่าหนักๆเลยในขณะเดียวกันที่กองนี้ comedy จัดๆอ่ะ
อ่า
แล้วคือในหนึ่งอาทิตย์อะซีรีส์สามวันหนังสามวัน
อืม
คือ energy ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่ากองพี่หวอวรวิทย์เขาจะจริงจังมากแต่ว่ากองคุณเสือเนี่ยคือทุกคนมันมันฮามัน
อ่า
มันมีมุกไหลเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วคือจริงๆที่มันมากกว่านั้นคือผมว่าสังคมนักแสดงพวกเราอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างพี่เต๋อเองผมเจอเขาครั้งแรกเนาะแล้วก็อาไทยจริงๆทุกคนเลยผมเจอครั้งแรกแต่ว่าทุกคนมีอะไรมาแลกเปลี่ยนเยอะมากๆไม่ใช่แค่แบบว่ามุกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือเรื่องราวในชีวิตเรื่องราวบรรยากาศต่างๆอะไรพี่เต๋อเนี่ยคือแบบ get to know กันไวมากๆเพราะว่าผมมีเรื่องที่แบบถามเขาแล้วก็มีอะไรที่เขาแชร์มาเยอะมากๆในมุมมองของคนที่มีประสบการณ์ในการอยู่วงการบันเทิงมาเกินกว่าสิบปีอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ชมนะพี่เต๋อเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ชม
ครับ เราได้วิชาอะไรจากเขามาขนาดไหนบ้างครับจากพี่เต๋อเนี่ย
รู้จักพี่เต๋อก็เยอะอย่างพี่เต๋อจะเป็นวิชาในการใช้ชีวิตการทำงานต่างๆค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเป็นวิชามุกฮาๆเนี่ยจะเป็นอาไทยกับพี่นุ้ย
อ่า
อ่า
อ่าแบบพี่นุ้ยเนี่ยเขาจะสอนเราร้องลิเก
ครับ
อ่า
อ่าเราสอนเราเล่นมุกตับนั้นตับนี้อาไทยเขาจะมีแบบแนะแนะบ้างพี่เล่นอันนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ขายของบ้างไหมในในเรื่องเนี้ย
ขายขายไปเยอะด้วยครับ
อ่าซื้อไหม
พี่เสือบอกว่าเออไหนๆคือต้องต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าผมมาเป็นตัวยืน
ตัวยืน
ยืนเฉยๆ
<laughs> อ๋อ
นอนเล่นยืนเรื่องคือหมายความว่า
มีทั้งเรื่อง
บางทีมันต้องเล่าเรื่อง
อ่า
ครับ
เราอยากจะแวะเล่นมุกตลกเดี๋ยวทุกคนจะเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคือมันเล่ามันมันมันจริงจังอยู่อย่างเช่นตัวอย่างที่ออกไปบอกว่า
อ่า
ต่อไปนี้ต้องมีโค้ดที่เรารู้แค่กันแค่นี้อ่ะเห็นว่ามันจะมีแบบมันมีความเดินเรื่องอะไรอยู่เงี้ยที่แบบจริงๆอยากใส่มากแต่แค่ต้องบอกว่าแค่บทอะที่มามันฮาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าคือต้องบอกต้องยอมรับว่าอาไทยกับพี่หนุ่ยคือเขาปรมาจารย์อะ
อืม
ในขณะที่เขาแบบอิมพอไว้ไปได้อีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแล้วอย่างกองหลังกองเนี่ยหลายๆคนก็รีบอกมาเลยว่าเป็นเราเนี่ยเป็นตัว alert ที่สุดในกองเราจะแก้ต่างไหมฮะ
คือไม่คือผมอะคือผมไม่แก้ต่างเพราะว่าผมรู้สึกว่าคือผมเป็นคนแบบโวกเวกโวยวายอยู่แล้วแต่ผมจะโวกเวกโวยวายกับเฉพาะคนที่แบบว่าเรารู้สึกสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแค่แบบอยาก entertain เพราะว่าเขาในซีนไงในซีนผมยืนนิ่งๆไงผมเลยแบบว่ามาใช้ energy ข้างนอกแทนในขณะเดียวกันที่คนอื่นเขาในซีนเขาใช้พลังไปเต็มที่แล้วกลับมาเขาก็ไม่เหลือแรงเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนคุณ
ครับ
entertain ผมในซีนแล้วเดี๋ยวผม entertain คุณหลังกล้องเอง
ก็ถือว่าตัว character น้องนนท์นี่ก็อยากจะให้แฟนๆฝากแฟนๆให้เลยครับ
ใช่ก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับก็น้ำมนต์ก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่ผมค่อนข้างรักมากๆเลยอย่างเงี้ยก็เป็นมันจะแตกต่างกับคุณซานแน่นอนถึงแม้ว่าจะถ่ายในเวลาเดียวกันแล้วมันก็จะแตกต่างกับต้าอู่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยต้องไปรอดูกันว่าจะหลุดจะฮาแค่ไหน
แต่ว่าล่าสุดพรุ่งนี้แล้วเพลงใหม่ของเรา
ครับ ใช่ครับ
ขายของกันหน่อย
พรุ่งนี้นะครับทุกคน
อ่าชื่อเพลงว่า
ซิงเกิลใหม่ของต้าอู่ชื่อเพลงว่าละลายนะครับ
อืม
เพลงนี้เป็นยังไงบ้างเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ซิงเกิลนี้เนี่ยผมตั้งต้นมาตั้งแต่แรกเลยว่าแบบอยากให้มันเป็นเพลงที่ represent ความเป็นต้าอู่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยความเป็น performer singer dancer entertainer อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อ่า อ่ะ simple ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งหยด
spoil ได้ยังนะอ่า
ละลายก็ที่ปล่อยไปก็จะมีท่อนแค่นี้แล้วก็มี high note
อ่า
อ่า
อ่า high note ไปให้คนได้เห็นกันแล้วก็จะมีเห็นนางเอก เอ็ม วี แล้วเป็นเป็นพี่โยชิ
ครับ
อ่า
แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นท่าเต้นเลย
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆเราเก็บไปค่อนข้างเยอะอันนี้คือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพลงที่จะปล่อยไปนะครับก็
ทำไมเลือกพี่โยชิ
คือเนื้อเพลงมันคือเป็นประมาณว่าเธออะฮอตจนทำให้เราละลายแล้วผมรู้สึกว่าคนภาพแรกในหัวที่ขึ้นมาคือพี่โยชิคือผมเคยเจอเขาตามงานจริงๆไม่ว่าจะเป็นคือผมเป็นคนชอบดูคนแบบเห็นคนแล้วแบบหน้าสดแบบสวยมากอะไรเงี้ยคือผมมีโอกาสได้เห็นเขาทั้งออกงานด้วยแล้วก็เห็นเขาในชีวิตประจำวันทั่วไปด้วยแล้วผมรู้สึกว่าเออเขาเขาทำให้คนละลายจริงๆอ่ะคือเขาทำให้คนแบบ
ครับ ครับ
stunning จริงๆอ่ะ
อ่ะร่วมงานจริงๆเป็นยังไง
แล้วร่วมงานจริงๆละลายไหมละลายจริงๆไหม
ผมว่าละลายนะเขาเขาเขาคือเขาตั้งใจมากๆแล้วแบบว่าเขาซ้อมเต้นแบบถึงแม้ว่าเวลาซ้อมมันไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาซ้อมเต้นเขาทำการบ้านมาแล้วก็พอวันที่เข้าซีนจริงๆอ่ะมันมีซีนที่แบบว่าเข้าด้วยกันค่อนข้างเยอะคือเขาสวยมากๆพี่ผมได้ดูเขาในระยะแบบว่าแบบ ไม่กี่เซนติเมตรอะแล้วมันสวยมากๆคือแบบเราเองก็รู้สึกว่าเออดีอะดีเพราะว่ามันได้เล่าเรื่องผ่าน
ครับ
เอ็ม วี นี้ไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ได้รู้สึกในสิ่งที่ผมแบบรู้สึกจริงๆแล้วผมก็คิดไว้ว่ามันจะละลายมันก็ละลายจริงๆแล้วก็เขาค่อนข้าง represent ความเป็นละลายออกมาได้ดีมากๆ
อ่ะ
อ่ะเขาล่าสุดเพิ่งไป fan meet มายังไงครับบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้บรรยากาศดีมากได้ไป fan meet ที่เกาหลีมาครับ ก็ไปกับน้องออฟโรดครับ เป็น fan meet แบบต่อจาก Century of Love นะครับ ก็ได้เจอกับได้เจอกับแฟนๆเกาหลี คือผมก็ค่อนข้างดีใจ เพราะว่ามันก็เออรอบนี้เนาะมันเป็นการทำงานแค่วันเดียวแต่ผมไป สี่ วันมันได้พักผ่อนได้ได้เดินเล่นในอากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง fulfill มากเพราะว่าอย่างสมมติผมเดินที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยอากาศร้อนเลยสองแบบผมก็แบบเกรงใจคนอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไปไปมาๆก็ต้องมีพี่คนอื่นตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปอยู่ที่เกาหลีแบบคนไม่ได้ค่อยไม่เราไม่ค่อยมีคนรู้จักอะไรเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ดังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมันได้แบบ เดินไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
ใช่แล้วคือประเทศเขาแบบมันมันเย็นมากๆอะไรอย่างนี้แล้วอีกอย่างคือผมอะไม่ไม่เคยรู้เลยว่าผมเป็นแฟนคลับเกาหลีเยอะ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมได้ยินจากบริษัทว่าเออจะมี fan meet ที่เกาหลีผมจะจัดได้จริงๆหรอบัตรจะขายหมดไหมเพราะเราเกรงใจกลัวแบบไปแล้วมันไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าคือบัตรขายหมดแล้วก็แบบมัน fulfill มัน มันได้เห็นจริงๆได้มีโอกาสได้เห็น international fan ค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนที่ตามเราไปนั่นไปนี่แล้วแบบบางเราเห็นเป็นคนเกาหลีเราได้ไปบ้านเขาจริงๆแล้วยังมีคนอื่นอ่ะ ผมโคตรประทับใจเลยนะแบบผมรู้สึกแบบว่า เออเราเรามีแฟนคลับที่เกาหลีจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาแตก
นอกจาก นอกจากเซอร์ไพรส์แฟนๆแล้วเราเองก็เซอร์ไพรส์กับแฟนๆที่มาหาเราด้วย
ใช่คือผมผมแบบว่าอยากจะขอบคุณแล้วกันที่แบบว่าแบบรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดครับขอบคุณแฟนๆคลับเกาหลีมากฮันซามิดา
เราจะมีที่ไหน
ก็เดี๋ยวมีมีเพิ่งประกาศไปครับเป็นที่หนานหนิงครับผมก็เป็นประเทศจีนนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะไปในเดือนธันวาคมนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับก็จะมีมีอีกหลายที่เลยมีญี่ปุ่นแล้วก็มีโซนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ฝากแฟนๆนิดนึง
ครับก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะครับผมสำหรับ fan meeting ครั้งต่อไปนะของต้าห์อู๋นะครับผมที่หนานหนิงนะครับผมแล้วก็จะมีจะมีที่ญี่ปุ่นในต้นปีนี้นะครับแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับผมในเดือนธันวาคมนี้ Music Festival บอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนละลายพร้อมจะออกไปทำให้ทุกคนละลายแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมทางช่องวันนะทางวันมิวสิกนะครับผมเพลงละลายนะครับผมจากต้าห์อู๋
แล้ว
ก็
แล้วยี่สิบแปดเป็น
และทุกคนดูเสร็จแล้วใช่ไหมฮะยี่สิบเจ็ดคุณฟังเพลงละลายแล้วนี่คุณเข้า สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์รันรันคุณจะได้เจอกับน้ำมนต์ออกมาละลาย
เตือนเพื่อนๆด้วยว่าอย่าลืมมา challenge กัน
ใช่อย่าลืมมามีเต้น challenge แน่นอนส่วนใครอยากร้องร้องเลยใครอยากเต้นเต้นเลยผมไม่เต้นไม่ร้องแล้วเหนื่อยฮะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
มันยาก
โอเคพี่เซอร์ลูก เต้าหูมือถือข้างล่างลูกเต้าหู เต้าหูตรงกลางข้างล่างนะข้างล่างนะหนึ่งสองอีกที ขอบคุณค่ะ
แล้วผมพี่ขอกล้องกล้อง
ให้มันบันเทิงหน่อยลูก
อ่ะมามาเถอะ
อันนี้รูปหรือวิดีโอฮะ
วิดีไอไอภาพนิ่งครับภาพนิ่ง โอเค โอเคครับ
เอาข้างบนลูกข้างบนครับ
อย่าทะเลาะกันฮะกำลังไปครับกำลังไล่ให้ฮะ
ขวาสุดลูกขวาสุดขวาสุด
ตรงกลางงอนแล้วตรงนี้งอนแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะทุกคนขอบคุณนะคะโอเคฝั่งพี่พี่อู๋พี่พี่ตาอู๋ฝั่งนี้ลูกพี่ตาอู๋ ตาอู๋ฝั่งนี้ลูก โอเค
ขออินเสิร์ต
ขออนุญาตนะคะทุกท่าน